ยา โอ้ยบอกเอาเทื่อเดียวมันแตกคามึง มาเลย ยา โอ้ยกระจอกเว้ยมึงต้องเบิ่งฝีมือกูเลยเว้ยมาเบิ่งนะ โอ้ยหงายทวนเลยเว้ยโอ้ยสุดยอดไปเลยครับพี่ โถโถโอ้ยอย่ามองอย่าดมนะครับอันนี้การแสดงกันซื้อแล้วอย่าดม ตัวเบิ่งได้วิชาของเฮาเฮาเยี่ยมหยุดหนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่นมึงเห็นบ่เฮารวดเร็วบันไดเถอะตัวโอ้ยหาม มึง กลยุทธ์บ่โอ้ย โอ้โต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 ใส่ขี้ดังไรเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยคอเคล็ดไว้คอเคลื่อนไว้โอ้ยขี้ดังย่อยไว้โอ้ย โอ้ยบ่แม่นขี้ดังแล้วปะคามึงไงเลือดย่อยแล้วมึงเอาอีกบ่มึงเอาอีกบ่มึงเอาบ่มึงเอาบ่มากลยุทธ์ไม่ได้เสียว่ะปะเจ้าโอ้โอ้โอ้ โอ้ขอคารวะ โอ้ยโอ้ยเตะบ่ถือไว้โอ้ยโสกบ่ฮอดไว้โอ้ยมึงขี้เก่งกลยุทธ์เยี่ยมยอดตัวไว้ ลุกขึ้นมาสู้มึงลุกขึ้นมาเสือจะเบื่ออะไรแล้วไป มาเตรียมพร้อมนะ พวกสู้เตรียมพร้อมให้ดี นี่คือรายการระดับโลก เตรียมตัว ระวังไอ้ มาโอ้โห หัวหล้วนๆหัวหล้วนๆคักแท้เท่าๆนี่มัดเดียวจอดลงไปนะว่ามึงไงเจ้ยปรมาจารย์มาได้เสมาโมยานนะเว้ยสมีนี่เท่าพ่อตายแล้วเท่าพ่อตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตั้งหลักก่อนมาแอขี้โอ้ย เนี่ย ลูกเตะพิฆาตโอ้ย โอ้ยตัว สุดยอดมากเลยพี่บาทานารีศึกโอ้ยโอ้ยปัติโทบาทานารีศึกโอ้ เก่งป่านนี้ตัวนี้โอ้ยไม่แกล้งขี่ตัวนี้เอ้ยโอ้ตัวโอ้ยไม่แกล้งขี่ไอ้ซื้อมันจะมาแข็งคักแถวไว้ มา อีกจังบาทก็น่าไปมึงมาย่า โอ้ยโอ้ยไงทวน โอ้ตัวโอ้ยหน้าปีแข้งหักโอ้ยมา โอ้ยมาแก้มือมันเลยซ้ำอีกหนึ่งเลย โอ้ยบ่หักโอ้ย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 มึงมาเอาไหมเอาไหมก่อนนะไปตั้งทางกันนะไปบ่ห่างไว้นี่เขาวงสวิงสวรรค์ไม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่คือพี่เอ้าบ่ไหวบ่ไหว มาพวกสู้ เตรียมตัวให้ดีเตรียมพร้อมนี่คือรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาเลย มึงมามึงมาหัวโลนเศร้าลิ้นยี่มึงมาเลยโธ่โธ่มันหามาใส่มาท่ากูบ่มึงมาท่ากูบ่มาฮอดทีเลยบ่มาตะกะแตนเจ้าตามากะตะแตนมากะตะกะแตนโอ้ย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 ว้าโอ้ยสะใจเว้ยกรรมการจะฟ้าวเด้อมันสลบก่อนโอ้ย บ่คักเว้ยมันตายคามือเลยเว้ย เฮ้ย ในใต้หล้าบ่มีผู้ใดเยี่ยมเฮา เฮามันสุดยอดอยู่แล้ว ใต้หล้าใต้เหนือเข้ามาเลย ปะโธ่ นักชก MMA ว่า บ่ย้านดอกเว้ย กลยุทธ์เฮาเรียนซื้ออยู่แล้ว โอ้ มั่นใจบ่ มั่นใจบ่ โอ้โต นี่หมัดเดียว อึ๊บ ตึ๊บ ลงไป โอ้ ยังบ่ได้ออกแฮงอยู่ครับกรรมการ อย่าฟ้าวห้ามผม โอ้ โธ่ พลิ้วไหวบ่ทันเว้ย มันรวดเร็วดีมาก สุดยอด เฮ้ย มึงจะจำไว้ได้ กูจะเอามึงเด้อ มันตานี่แล้วก็จะ โอ้ย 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 โอ้ ผมยังบ่ได้สูดอีหยังอยู่ได้ มันล้มไปแล้ว เดี๋ยวๆ ครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ก่อน มา จะพบลงไป เข้ามา บีแข้งเอาละหันนี่ ไม่ โอ้ย น็อก โอ้ โอ้ แม่นหยังวะ ยังบ่ได้ออกแฮงพอ 10% อยู่เด้นี่ นอนแล้วบ่อยู่นี่วะ โอ้ แกล้งกันเด้อ ขี้คุยเว้ยนั่น โอ้ย มึงเอาไม้มานี่ โอ้ย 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 ใส่มาบายเบิ่งดูหัวล้าน โอ้ย ขาลอย โอ้ย เห็นขาลอย เห็นหัวล้านขาลอยแล้ว เฮ้ย โอ้ย หัวล้านแสบตาเว้ย ล้มถึงเลยเว้ย โอ้ย มึงมาดู เฮ้ย ซุมสกีกระตึก มุดลงไป โอ้ย ซ้ำกระจกเว้ย กระจอกเว้ย เฮาป่นมาหลายอันแล้ว ทุบมาหลายหม่องแล้ว อีกบ่กี่หมัด โต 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 มันสูตรใดวะ ปล่อยจิตให้ว่าง รวมใจเป็นหนึ่งเดียว ฟึบ ฟึบ พลิ้วไหวยกขึ้น โอ้ย แอวลั่น โอ้ย โอ้ย สายหนาวอีกเว้ย ซอยแน่ ซอยแน่
ยกที่ 1 เตรียมพร้อม ท่านผู้ชมเตรียมตัว ระมัดระวังคนเป็นโรคหัวใจ อย่าตื่นเต้นหลายเด้อ
มึงมา มึงเข้ามา มึงเข้ามา บ่ย้านนะเว้ย ปรมาจารย์มาแต่ไสวะ โอ้โธ่ โอ้ โอ้ย ดูถูกกูบ่นี่ โอ้ย โอ้ย คนขี้ทัง โอ้ย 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 จกกระหม่องเลย โอ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว จะพาแม่นละเว้ย ตั้งหลักก่อน บ่ให้กูตั้งหลักเลยบ่ บ่ต้องลวงขวาง ลวงขวาง มึงมา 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 โอ้ย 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 หากินหัวมึงเลย มึงก็เว้าปากดีแท้วะ เอ้ย มา โอ้ อ้วนๆ จั่งซี้มาเป็นนักมวยเนาะ หัวเถิกๆ นี่นะ ถืกตบหัวมาจักเทื่อแล้ววะ มึงมาเลย มึงมาเลย ศอกสับ สับ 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 เฮ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย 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 แรงดีนี่วะ เฮ้ย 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 เกือบสลบคาตีนนะกูนี่ เอาคืนไป มึงเอาคืนไป มึงเข้ามา มึงเข้ามา เข้ามาเลย มึงเข้ามาเลย โอ้ย มึงท้า มึงจะท้ากูเด้อ มึงจะท้ากูเด้อ มึง ตาย ตาย สลบ นอนลงไป โอ้ย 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 เดี๋ยวหายใจก่อนเด้อบาด โอ้ย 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 วินเว้ย เป็นวินเว้ย ยาหม่องยาดมอยู่ทางใดเด้อเว้ย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ โอ้ บ่สู้บ่คือดอกเว้ย โอ้ย ใจกูมันสู้อยู่แล้วเว้ย เอ้ย เอื้อเอื้อเนาะนอนลงไป ศึกตัดสินอาจารย์สุดยอดวิชากับมวยไทย มาเตรียมพร้อมให้ดีห้ามเตะใครกันได้เข้าใจไปมาเตรียมพร้อมเอาเลย
จับมือนะครับ มาเลยโอ้ยผู้เฒ่าเว้ย
มึงมามึงมาบ่ต้องย่านกูนั่นท่ากูก็เก่าแล้วมึงเห็นบ่จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
โอ้ย โอ้ยเห็นดาวมาบแล้วเว้ย
นี่ก็คือซุปเปอร์สตาร์แห่งกลยุทธ์สุดยอด เขาจะมาฝึกต่อสู้เขามาท้าต่อสู้กับนักมวยในยิมเบิ่งดูว่ามันเป็นแนวใดมึงมามึงมา โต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 สุดยอดปรมาจารย์บ่ โอ้
สมุลีว่ะ สบาย สบายสบาย โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย มึงเข้ามาโอ้ยโอ้ย
ศึกนักมวย MMA ครั้งนี้ ก็เป็นการไลฟ์สดด่ากัน เป็นนักเลงในโลกออนไลน์ ก็ได้มาเจอกันสักทีเดิมพัน200 ล้าน มึงมามึงเข้ามาเลย มึงเก๋าบ่เห็นบ่
เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะตั้งห่างสั่นมึงคิดท่าดีๆด้วย
เฮ้ยจะเป็น เฮ้ยมึงด่ากูมันบ่นะมึงว่ากูขี้กระตือกแม่นบ่มึงมาเจอกูโอ้ยโอ้ยโอ้ย คอกินหัวมึง มึงว่ากูดำบ่มึงว่ากูมืดแม่นบ่เอาเอามึงตายมื้อนี้แล้วเว้ยโอ้ยหัดคอเหยียบลอย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหายใจบ่ออกกรรมการซอยนี้ซอยนี้